สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ประจำวันพุธที่ 6 ธันวาคมนะครับ พี่น้องครับ วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่าน ด้วยพระวจนะธรรมของพระเจ้า ที่มาจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 ที่ได้กล่าวกับเราทั้งหลายไว้ว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไร ตั้งแต่นั้นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร มีแต่จะถูกทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำ พี่น้องครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงย้ำเตือนให้กับผู้เชื่อและสาวกของพระองค์ทุกๆคนว่าให้เราทั้งหลายที่จะรักษาคุณภาพของเกลือไว้ พี่น้องครับ เกลือนี้มีประโยชน์หลายอย่าง ไม่ว่าจะช่วยปรุงอาหาร รักษาบาดแผล ใช้ถนอมอาหาร หรือใช้เป็นปุ๋ยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เกลือถ้าหมดรสเค็มแล้ว ก็ไม่มีประโยชน์อันใดเลย มีแต่จะถูกทิ้งเสียและให้ผู้คนเหยียบย่ำ พระเยซูคริสต์เจ้าได้เปรียบเทียบเกลือ หมายถึงคุณภาพชีวิตของเราทั้งหลาย ในการติดสนิทกับพระเจ้า คุณภาพฝ่ายวิญญาณชีวิตของผู้เชื่อ และโลกก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา พระองค์หนุนใจให้เราเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก เพราะฉะนั้นครับ ในวันนี้อยากจะหนุนใจเราทั้งหลาย ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ใกล้เข้ามาถึง ขอพระเจ้าใช้เราครับ ที่เราจะเป็นเกลือที่จะคอยหนุนใจซึ่งกันและกัน ให้เราเป็นเกลือที่จะปรุงแต่งอาหาร ให้อร่อยอร่อย ให้มีรสชาติ ให้เราเป็นเกลือในการที่เราทั้งหลายจะระวังในการใช้ชีวิต ให้เราเป็นเกลือที่จะคอยเตือนสติซึ่งกันและกัน ให้เราเป็นเกลือนะครับที่จะช่วยกันรักษานะครับสภาพสังคมที่เราอาศัยอยู่ให้ดีขึ้น ด้วยการเชื่อฟังพระเจ้า ด้วยการทำให้สิ่งต่างๆนั้นดีขึ้นและนำการคืนดีมายังสู่สังคมที่แตกสลาย ขอพระเจ้าช่วยเราครับ ที่เราจะเป็นคริสเตียนที่ออกไปส่งเสริม ช่วยเหลือแบ่งปัน ให้ผู้คนรอบข้างได้รู้จักพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรา เกลือจะไม่มีประโยชน์อันใดเลย หากถูกเก็บไว้ในขวดและไม่ได้ใช้งาน แต่ขอพระเจ้าใช้เราครับ ที่เราจะเป็นคริสเตียนและเป็นเกลือของแผ่นดินโลกนี้ ที่จะไม่เพียงอยู่แต่ในบ้าน อยู่ในแต่คริสตจักร แต่ที่เราทั้งหลายจะออกไปทำภารกิจรับใช้พระองค์ร่วมกัน ให้เรามาอธิษฐานเผื่อหัวข้อต่างๆ ในวันนี้ด้วยกันนะครับ พี่น้องครับในหัวข้อที่ 1 วันนี้อยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อการเตรียมตัวและชีวิตของเราเข้าสู่เทศกาลวันคริสต์มาส ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรครับ ที่ชีวิตของเราจะไม่เพียงแค่เฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสเป็นวันรื่นเริง หรือวันชื่นชมยินดีเท่านั้น แต่จะเป็นวันที่เราทั้งหลายได้ระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรา ความรักการเสียสละของพระองค์ต่อโลกมนุษย์ของเรา และขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะออกไปแบ่งปันหยิบยื่นความรักของพระเจ้าที่เราได้รับออกไปพูดถึงข่าวดีข่าวประเสริฐเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้กับผู้คนที่อยู่รอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องคนในครัวเรือนคนในที่ทำงานคนในชุมชนสังคมและในประเทศชาติของเราให้เราอธิษฐานเผื่อชีวิตของเราที่จะพร้อมให้พระเจ้าใช้อยู่เสมอในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ หัวข้อที่2นะครับอยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อผู้นำผู้รับใช้ของพระเจ้าในคริสตจักรต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาประทานกำลังเรี่ยวแรงในการรับใช้พระองค์โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับอาจจะมีอากาศเปลี่ยนแปลงขอพระเจ้าประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกๆคน ที่จะไม่มีอุปสรรคในด้านสุขภาพหรือสิ่งต่างๆมาทำให้พวกท่านไม่สามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มที่แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังแม้ว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้จะมีงานมากมายแต่ขอพระเจ้าให้สันติสุขในการที่จะได้รับใช้พระองค์มีความรักความเมตตาเกิดขึ้นในชีวิตของเขาทั้งหลายและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นทุนทรัพย์สติปัญญากำลังรวมไปถึงพันธกรผู้รับใช้ที่จะมาร่วมกันรับใช้เพื่อทำให้ภารกิจของพระเจ้าเกิดผลอย่างมากมายให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าในการรับใช้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่3นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อสมาชิกผู้เชื่อทุกๆคนนะครับที่จะมีใจร้อนรนในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับอาจจะมีความกลัวอาจจะมีความรู้สึกไม่กล้าที่จะออกไปประกาศหรือพูดเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าแต่ขอพระเจ้าประทานจิตใจที่กล้าหาญให้กับทุกๆคนที่จะสามารถเป็นพยานเรื่องราวการประสูติของพระเยซูคริสต์ให้กับทุกคนได้เห็นได้ยินและได้สัมผัสพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายขอพระเจ้าอวยพรสมาชิกผู้เชื่อทุกๆคนนะครับที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างสำแดงความรักของพระเจ้าและเป็นพยานผ่านทางการดำเนินชีวิตในแต่ละวันให้เราอธิษฐานเผื่อสมาชิกผู้เชื่อทุกๆคนที่จะมีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้าและมีผลของพระวิญญาณของพระเจ้าในชีวิตในแต่ละวันให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่4นะครับอยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส ในโอกาสวาระต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่17จะเป็นการจัดงานคริสต์มาสของคณะบุรุษและคณะอนุชนร่วมกัน ในวันที่17เช่นเดียวกันนะครับจะมีการจัดคริสต์มาสของภาคภาษาจีน ในวันที่24จะมีการจัดงานคริสต์มาสของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ และในวันที่24ช่วงบ่ายจะเป็นการจัดงานคริสต์มาสของคณะอนุชน และในวันที่31นะครับจะเป็นการจัดงานคริสต์มาสของคริสตจักรสายธารรักขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับให้เต็มล้นไปด้วยบรรยากาศแห่งความชื่นชมยินดีหนุนใจซึ่งกันและกันและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับให้เป็นเทศกาลที่เราทั้งหลายจะได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าและได้สำนึกในพระคุณที่พระองค์ทรงเสียสละพระบุตรองค์เดียวเพื่อเราทั้งหลายและที่เราทั้งหลายจะได้เห็นถึงความรักพระคุณของพระเจ้าปรากฏสำแดงในชีวิตของเราทั้งหลายมากยิ่งขึ้นให้เราอธิษฐานเผื่อการจัดงานคริสต์มาสในโอกาสต่างๆด้วยกันครับ ในหัวข้อที่5นะครับอยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อการจัดงานคริสต์มาสเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้ามากมายที่คริสตจักรของเราจะมีการจัดประกาศหลายโอกาสนะครับและก็หลายสถานที่หลายกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 16 ธันวาคมนะครับจะมีการจัดงานคริสต์มาสประกาศที่บ้านห้วยเดื่อในการประกาศกับเด็กๆในชุมชนสังคมละแวกนั้นในวันที่ 17 ธันวาคมครับคณะระวีของคริสตจักรจะไปจัดงานประกาศข่าวประเสริฐที่กาดมะพร้าว ในวันที่ 21 ครับ จะมีการจัดงานคริสต์มาสเพื่อการประกาศที่ทัณฑสถานหญิง และในช่วงเวลาเดียวกันนะครับจะมีการจัดงานคริสต์มาสที่สถานพินิจ และในวันที่ 21 ช่วงบ่าย จะมีการจัดงานคริสต์มาสเพื่อการประกาศที่ศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชนชายและศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชนหญิงนะครับ ส่วนในวันที่ 22 ธันวาคมจะมีการจัดงานคริสต์มาสในเรือน จำกลางชาย และในวันที่ 25 ธันวาคมจะมีการจัดงานประกาศที่โรงเรียนบ้านป่าม่วงโดยคริสตจักรสายธารรักนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่การประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าที่เราได้หว่านลงไปนั้นจะสำเร็จเป็นจริงและเกิดผล ขอพระเจ้าปกป้องผู้รับใช้คนที่มีส่วนร่วมรับใช้ทุกคนให้ได้รับความปลอดภัย หากจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมาขัดขวางไม่ให้ผู้คนได้ยินเรื่องราวข่าวประเสริฐขอพระเจ้ายับยั้งที่จะไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางการประกาศพระกิตติคุณให้กับผู้คนมากมายขอพระเจ้าช่วยและก็ใช้เราทั้งหลายครับที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่วมรับใช้ไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมถวาย หรือเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันทำภารกิจรับใช้พระเจ้าร่วมกันพี่น้องครับไม่ว่าพระเจ้าจะใช้เราให้ทำหน้าที่บทบาทใดเราทุกคนล้วนมีส่วนในพระพรของพระเจ้าร่วมกันทั้งนั้นให้เราอธิษฐานเพื่อการประกาศด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรขอพระเจ้าปกป้องและขอพระเจ้าอวยพรให้เกิดผลอย่างทวีคูณให้เราอธิษฐานเพื่อการประกาศในสถานที่ต่างๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ด้วยกันครับ ในหัวข้อที่6นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรในภาคที่7ของเราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรผู้บริหารนะครับที่จะได้มีสติปัญญามีชีวิตที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆคริสตจักรในภาคที่7จะเป็นคริสตจักรที่เข้มแข็ง รักพระวจนะให้กลุ่มอ่านพระคัมภีร์เกิดขึ้นในทุกๆคริสตจักรเพื่อที่ชีวิตของสมาชิกจะยำเกรงพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าและเติบโตด้วยพระคำของพระเจ้าและให้เราอธิษฐานเผื่อสถาบันพระคริสตธรรม BIT นะครับที่จะผลิตผู้รับใช้ที่เป็นคนที่ใช้การได้รักพระเจ้ารักผู้คนและรักคริสตจักรรวมไปถึงจะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง และขอพระเจ้าอวยพระพรพระคริสตธรรม BIT ที่จะผลิตหลักสูตรเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะช่วยเสริมสร้างคริสตจักรให้เติบโตเข้มแข็งให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรภาคที่7ของเราด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่7นะครับวันนี้อยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อคริสเตียนไทยด้วยกันขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้ทุกๆคนที่เชื่อในพระเจ้าที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนจะเอาจริงเอาจังในการประกาศข่าวประเสริฐ ให้เราอธิษฐานเผื่อแผนชาตินะครับวันวันวันนะครับ หรือ111ให้เป็นจริงและสำเร็จนั่นก็คือเราอยากจะเห็น 10,000 คริสตจักรเกิดขึ้นในประเทศไทย เราอยากจะเห็น 10,000 ผู้นำหรือศิษยาภิบาลเกิดขึ้นในประเทศไทยและเราอยากจะเห็น1ล้านคน หรือคริสเตียนจำนวน1ล้านคน ที่นมัสการและเอาจริงเอาจังและติดสนิทติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อแผนชาติ 111 ที่จะเป็นจริงและสำเร็จและเกิดผล ในอาณาจักรและแผ่นดินไทยของเราให้เราอธิษฐานเผื่อประเทศไทยและคริสเตียนไทยด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ครับสำหรับพระคุณพระพรความรักของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลายอย่างมากมาย ข้าแต่พระเจ้าเป็นโอกาสพิเศษที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะแสวงหาพระองค์วิงวอนร้องทูลต่อพระองค์เป็นการส่วนตัวขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงทำลายกำแพงกั้นระหว่างเรากับพระองค์และทำให้เราทั้งหลายสามารถมีอิสระเสรีภาพที่จะร้องทูลพระองค์ได้อยู่เสมอข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรขอพระเจ้าทรงโปรดทำงานเคลื่อนไหว ข้าแต่พระเจ้าคำอธิษฐานที่ร้องทูลต่อพระองค์นั้นมีมากมายแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอที่จะเชื่อและพึ่งพาและไว้วางใจในพระองค์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จเป็นจริงเกิดผลภายใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาหรือความต้องการของเราแต่ขอให้อยู่บนพื้นฐาน ในแผนการของพระเจ้าในน้ำพระทัยของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ แม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายอาจจะไม่ได้ร้องทูลต่อพระองค์ในทุกๆเรื่องแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรู้พระองค์ทรงเข้าใจ ก่อนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเอ่ยกล่าวคำพูดออกมาพระองค์ก็ทรงทราบความต้องการทั้งสิ้นของข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้ หากพี่น้องท่านหนึ่งท่านใดมีความปรารถนาสิ่งใดขอพระเจ้าทรงเร้าใจขอพระเจ้าทรงตรัสและขอพระเจ้าทรงอวยพระพรใช้เราทั้งหลายที่จะเป็นพันธกรผู้รับใช้ของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงเรียกเราทั้งหลายจะเป็นคนที่ตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระองค์ด้วยการเชื่อฟังและรับใช้อย่างทันทีขอพระเจ้าช่วยให้เราที่จะเป็นผู้เชื่อที่เข้มแข็งและไม่ละอายใจในการประกาศข่าวประเสริฐเพราะนั่นเป็นพระมหาบัญชาของพระองค์ที่สั่งให้เราทุกๆคนที่จะออกไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าสำแดงชีวิต ผู้เชื่อให้เราทั้งหลายเป็นเกลือที่ใช้การได้ให้เราเป็นเกลือที่ไม่หมดรสเค็มขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าและช่วยปรุงแต่งสังคมในสภาพทุกวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นภายใต้ผลของพระวิญญาณของพระเจ้าที่ปรากฏในชีวิตของข้าพงค์ทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนนี้ในเวลานี้ที่ข้าพงค์ทั้งหลายจะแยกย้ายกันจากไปขอพระเจ้าอวยพระพรขอพระคุณความรักสันติสุขของพระเจ้าที่จะเทเต็มล้นมาเหนือชีวิตของพี่น้องทุกๆท่านไม่ว่าจะทำสิ่งใดให้อยู่ภายใต้การปกป้องคุ้มครองดูแลอารักขาคุ้มครองที่มาจากพระองค์ข้าพงค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานวิงบอนต่อพระองค์ร่วมกันด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ